โคมวิเศษ
是那点光。
บทภาคภาษาไทยของภาพยนตร์ชุดนี้เป็นของบริษัทซีเนกรุ๊ปจำกัดทีมงานเสียงเอกให้เสียงภาษาไทย บริษัทซีเนกรุ๊ปจำกัดขอสงวนลิขสิทธิ์ตามกฎหมาย
造夢想，令到信心在增长，无视困境亦风上，热量斗志，未怕挫折忧伤。让那点光心内闪亮，藉那点光启示理想，令正义每天在生长，还令狂热爱心在高涨，投射信心，仿似不灭能量。
ลือกันว่าตอนสร้างโลกใหม่ห้วงจักรวาลมีเรื่องแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นมากแยกแยะไม่ถูกว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายถูกหรือผิด ตอนนั้นฝ่ายจันทรามีกำลังแกร่งขึ้นสุริยันอ่อนตัวลง จักรวาลเกิดเรื่องวุ่นวายมาก ตอนนั้นฝ่ายอธรรมแข็งกร้าวขึ้นมา ดังนั้นจึงเกิดมีการปะทะกันระหว่างธรรมะและอธรรม
後來
แต่ในที่สุดฝ่ายธรรมะก็ชนะอธรรมไป
絕不堪。
แต่ว่า
當
บนพื้นพิภพนั้นได้เกิดเรื่องขึ้นหลายอย่างแต่หนีอัวซื่อได้อุทิศตนเพื่อส่วนรวมสร้างสมาธิเพื่อให้เกิดความเที่ยงธรรม
成功。
จากนั้นไม่นานก็ได้เกิดโคมวิเศษบัวทองขึ้น เพื่อดุลความสมดุลของสามภพไว้ ไม่ว่าจะเป็นนรกหรือสวรรค์หรือพื้นพิภพไม่ว่าจะเป็นเทพปีศาจหรือมนุษย์จะอยู่กันอย่างสัน